เข้าไปอยู่ด้านหน้าดิ3 2 1ไม่ใช่ตรงนั้น สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมเราอยู่กับผมทุยปัจจุบันเด็กวันนั่นเองนะครับผมเย้ วันนี้นะครับผมเราจะมาตามหาหมวกกาน้ำกันนะครับผมปะนี่ก็คือรูปภาพนะครับผมที่เราจะมาตามหากันนอกคอมก็ตอนนี้เราตามหาหมดแล้ว อย่างแรกนะครับผมให้ทุกคนใส่โค้ดอะไรนะ Unicorn นะครับผม
ยูนิคอร์น
CORN นี่นะครับผม นี่โค้ด already อันนี้ผมใส่ไปแล้วนะครับผม แล้วก็เราก็จะได้อันนี้มานะครับผม VR เลยนะ VR Google นะครับผมใช่เป็นหน้ากาก
หน้ากาก
หารูป Unicorn นะครับผม มันจะมีหลาย map อยู่นะครับผมที่มันจะมี Unicorn อยู่นะครับผม ฮะ map แรกนะครับผมก็คือ map ไคโลนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกก่อนว่าเกมนี้คือเกมอะไรนะฮะเกมนี้ก็คือเกม Bad business นั่นเองนะครับผมเป็นเกมที่พวกเราชอบเล่นที่เป็น Bad business นะครับผมที่เขาได้เข้าร่วมกับงานของ Ready Player 2 นะครับผมอ่ะเดี๋ยวตอนแรกนะครับผมให้ทุกคนมาตรงจุดตรงกลางนะครับผม แล้วก็หันไปฝั่งนี้นะ นี่
ให้ฆ่าตัวตายก่อนไหม
ไม่ต้องฆ่าตัวตายนี่นะครับผมให้ทุกคนมาตรงนี้ เราจะได้ หางมานะครับผมได้หางมาหนึ่งหางนะ เอาไปนะครับผมให้ทุกคนมาตรงกลางที่เดิมนะ แล้วก็มาตรงนี้ครับ เดินมา แล้วเราก็จะเดินทางขึ้นแบบนี้ แล้วเราก็จะเจอ ม้านะครับผม ต่อไปนะครับผมเราจะไปตรงนี้กันนะครับผมให้ทุกคนมาจาก ตรงนั้นจะเป็นอะไรวะ เป็นตรงกลางนะครับผมให้ทุกคนเดินขึ้นมานะครับ ตรงนี้ เสร็จปุ๊บแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้เลยครับผม เราก็จะเจอกับ ม้าเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมแต่มันใช้ไม่ได้นะอ่ะต่อไปนะครับผมให้ทุกคนนะฮะ ไปตรงกลางนะครับผมไปตรงกลางก่อน เดี๋ยวผมจะพาไปตรงกลาง ตรงนี้นะครับผมคือตรงกลางนะ ปุ๊บเสร็จปุ๊บนะครับผมให้ทุกคนเดินเข้ามาตรงนี้ นะ แล้วก็หาทางไปฝั่งนู้นให้ได้ตรงนั้นน่ะโอเคแล้วก็มาทางนี้นะครับผม แล้วก็ขึ้น ทางขึ้นตรงนี้นะฮะ แล้วก็เราก็จะเจอกับปีกนะครับผม ตอนนี้เราได้ปีกแล้ว ตอนนี้เราเหลือแค่หางนะครับผม อ๋อตรงนี้เป็นหาง ใช่ใช่ตรงนี้เป็นหาง เราเหลือแค่หัวนะครับผมตอนนี้นะ เดี๋ยวผมให้ทุกคนนะครับผมให้หาตามนี้เลยนะ โอเค ให้ทุกคนมาตรงกลางนะครับผม แล้วก็ไปที่มาตรงที่เดิม ฮะ เฮ้ย <laughs> แอบอย่างเนียนอ่ะนี่ทุกคน มันจะอยู่แถวๆกล่องนะ อยู่ในไคโลไงพี่กำลังตามหา Unicorn เจอแล้ว
พี่
ทุกคนนะถ้าให้ทุกคนมาตรงกลางนะครับผมตรงนี้ตรงกลางปุ๊บ
ยิงเสียงเรียกเลยยิงเสียงยิงปืนเรียกเลย
เสร็จปุ๊บนะครับผม ให้ทุกคนมาตรงนี้นะ ขึ้นมาตรงนี้ให้ได้ นะแล้วก็มาตรงนี้
ตรงไหน ตอนนี้
เจอแล้วไปยิงซอมบี้อย่างสบายใจ แล้ว ปะ
จะเข้ากันอยู่เหรอเราได้ของมาแล้วนะ
ตึ๊บนะครับผมตอนนี้ ตึ๊บปังเย่ทุกคนตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับผม
เราจะตูดมาแล้วอุ๊ยอะไรอ่ะอ๋อ
Error แป๊บนึง
มาแล้วทุกคนมาเร็ว นี่นะครับผมก็คือแบบซอมบี้นะ บิเกน นี่เราจะได้ปืน M4 มานะครับผมให้ทุกคนไปที่จุด V นะครับผมตรงนี้ แล้วก็ไล่ฆ่าซอมบี้ทั้งหมดนะ บอกเลยเกมนี้เนี่ยปวดมือมาก
มา ไปที่จุด V เรื่อยๆแล้วฆ่าซอมบี้ไปเรื่อยๆ
โอเคนะต่อไปแล้วก็ไปตรงจุด B นะครับผมตรงนี้ตรงนั้นนะ
ได้นะ
ใช่กดตัว G เพื่อฮิวนะ เราจะมี
กดตัว E แล้วก็กด shift เพื่อเป็นการใช้
หลายหัวใจหน่อยนะครับผมทุกคน
โอ้ซอมบี้มันเป็นลูฟี่อ่ะทุกคนมันยื่นแขนตีผมได้ไงไม่รู้ ผมอยู่ห่างจากมันมากมันยังตีได้
ต่อไปนะครับให้ทุกคนมาที่จุด V ตรงนี้นะ
ตีขอหัวลูกหนึ่ง
แล้วเราก็ต้อง ไปไล่ฆ่าซอมบี้ทั้งหมดนะ
คีเบอร์ใจร้ายอ่ะ
โอ้ใจเย็นดิ โอเคนะครับเราจะต้องไปที่ใน ตึกตึกหนึ่งนะคอมมารีพิเศษตอนไหนวะ
ตอน ตัวซอมบี้ตบตาย
มันจะเรียนพิเศษแล้วนี่หว่า นี่แน่ โอเคต่อไปนะครับผมให้ทุกคนนะ ออกมาตรงนี้นะครับผมออกมาด้านหน้ามันจะมีให้ซอมบี้มันจะมีซอมบี้ให้ยิงอยู่ โอเคต่อไปนะครับผมให้ทุกคนมาตรงนี้ เสร็จแล้วไปตรงนู้นต่อไปตรงตัว V นะครับผม นี่ตรงนี้
ก็
เราจะเจอกับน้องซอมบี้
อาจจะมีเสียงแทรกนิดนึงนะฮะ
ต่อไปไปด้านล่างครับผมมันจะมีฝูงซอมบี้เต็มเลย เราจะไปแบบ speedrunner โอเค ต่อไปเราไปตรงนั้นนะฮะ ไปตรงท่าน้ำ
ตายหมด
อันนี้
ตรงที่ขาขนลุก
อันนี้ผมไม่ได้ก๊อปนะฮะ ไม่ได้ก๊อปซีเซอร์เกอร์มานะครับผม <laughs> แต่แค่ดูคอนเทนต์เขาเฉยๆ แล้วก็ เอ้ย มันดู มันน่าดูดี รีเลือดอะ โอเค ต่อไปให้ทุกคนมาตรงนี้นะฮะ ตรงนี้
ระเบิดจะรีเมื่อขีดสีแดงหายนะฮะ เรายิงที่ตัวก็ได้กระสุนไม่จำกัดนะท่านผู้ชม
โอเคหมดแล้ว ต่อไปเราไปตรงนู้นกันนะ
ให้วิ่งนะฮะให้วิ่งเลยนะคะเกมนี้มีให้วิ่งให้วิ่งนะฮะ
ใช่ เกมนี้มีให้วิ่งนะครับผม
ระวั งเจอซอมบี้ฟรีรันนิ่งนะฮะ
<coughs> ไปตรงนี้นะครับผม เราก็จะเจอกับซอมบี้นอยส์
ซอมบี้บางตัวมันน่ารักมากเลย
โอเคตอนนี้เรามาตรงนี้นะ ก็จะเสร็จแล้ว
ทุกคนฮะซอมบี้บางตัวมันน่ารัก
โอเค เสร็จแล้วมีอีกไหม ตรงนั้น
ฝูงซอมบี้ผีช่องเอ
ผีช่องแอร์ อุ้ย
มันค้านอ่ะ
อุ้ย อุ้ย กูซ้ำใช่ไหมคอม
ต่อให้เราเข้าซอยดิ
เอือ จะตาย
ให้เราไปกินมันเข้าซอยอันนั้นมันเข้า
ทุกคน ถึงแล้ว ทุกคน เราเสร็จแล้ว โอ้เย่ ให้เราวิ่งมาเลยนะครับ ทุกคน
วิ่งไปเจอ Unicorn นะฮะ
เราก็จะเจอ Unicorn
เราก็จะตกหลุมยูนิ
เราก็จะตกหลุมรักนะครับ
คอร์นละหลุม
เงียวตุ้ม แล้วเราก็จะได้ ของตรงนั้น มาไปกันเลยตุ่ม Mission Complete เย้ก็วันนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมอย่าลืม วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย